สับท่อนพันธุ์ท่อนละหนึ่งข้อตานะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ให้นำไปปักลงดินนะครับ โดยให้ปักในแนวตั้ง ให้ข้อตาอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการฝังกลบนะครับ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ทิ้งไว้ สิบห้า วันนะครับ เมื่อได้ สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการขุดขึ้นมานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ มีหน่องอกออกมาแล้วนะครับ ให้ขุดออกมาให้หมดเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็นำไปเพาะในถุงเพาะชำต่ออีก สามสิบ วันนะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ จนผ่านไป สี่สิบห้า วัน อ้อยของเราก็จะพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ สำหรับการปลูกก็ไม่ยากนะครับ ใช้วิธีการขุดหลุมปลูกแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ